สวัสดีครับทุกคน
ฮัลโหล
วันนี้เที่ยววันไหนนะครับ เราจะพาไปเที่ยว
เกาะกู
เกาะกูด เกาะกูดมันกูดมากเขาบอกว่าอย่างนี้นะจ๊ะ
<laughs> เราได้แฮชแท็กแล้ว
<laughs> ก็วันนี้เราอยู่ไม่ใช่วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแหลมศอกนะครับ เราจะมาขึ้นเรือที่ท่าเรือ
บุญศิริ
บุญศิริ
อืม
นี่ บุญศิริ
ได้ตั๋วเรือมา
ก็ตั๋วเที่ยวไปหกร้อยกลับหกร้อยครับ แต่ขากลับเราไม่ได้กลับบุญศิริ เรากลับเป็น เอ็กซ์เพรส นะ เพราะเราอยากกลับช้าขึ้นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้เกาะกูดช่วงพฤษภานะครับ ตอนนี้พฤษภาก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้ามรสุมละนะครับ ยังถือว่าเป็นช่วงปลาย high season ยังไงถ้าใครจะมาก็ลองดูที่พักดีๆนะครับ อาจจะเจอราคาสูงหน่อยนะครับ ช่วงนี้
แต่ว่าก็ลุ้นฝนด้วยนะ
ใช่ แล้วก็ลุ้นฝนด้วย นี่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกัน เพราะตอนเช้าแบบทางทางที่มาก็คือตกมาตลอดทางเลย
ฝนตก ใช่
ไม่รู้ว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูทริปของเรานะครับ กับ สามวันสองคืนที่เกาะกูดว่าเราพักที่ไหนกินอะไรมี activity อะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเยี่ยม แข็งแรงบึกบึน สุดยอด เราถึงท่าเรือที่เกาะกูดเกาะกูดเกาะกูด ตอนนี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยจ้า ตามเวลาเป๊ะๆ ก็เดี๋ยวไปขึ้นรถไปที่พักนะครับ คือถ้าจองเรือมาแล้วก็คือไม่ต้องจ่ายค่ารถไปที่พักแล้วนะครับ ก็คือรวมอยู่ในค่าเรือแล้ว เราจะไปให้เอา ไป รถจอดอยู่ เราได้เบอร์สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดตรงไปเลย
ไป ถึงแล้ว โคตรไกล ก็มาถึง ไม่ต้องแบกเอง
เหรอ
ใช่
แต่ถ้าไม่ถึง
<laughs> คนพวกภาระเยอะอย่างนี้เลยครับ ไม่รู้แบกทำไม ไปเช็คอินกันก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปตกหมึก
จะตกได้กี่ตัว
นั่นน่ะสิ จะตกได้กี่ตัว
จะได้กินไหมคะ
จะได้กินหรือเปล่า ในทริปนี้เราเลือกที่จะนอน Hideout เกาะกูดทั้ง สอง คืนเลยนะครับ ที่เราเลือกที่นี่เพราะว่าเขามีชายหาดส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ห้องที่สวยงามมากก็คือถ่ายรูปมาเนี่ยคือสวยเลยนะครับ ที่นี่เขาเปิดให้เช็คอินบ่ายสองนะครับ แล้วก็เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมงนะครับ โดยคืนแรกเราเลือกเป็นห้อง Beachfront Villa นะครับ จริงๆอยากได้ห้องอื่นครับ แต่ช่วง High Season นี่คือห้องเต็มเร็วมากเลย โดย Beachfront Villa นะครับจะอยู่ในโซนเก่านะครับ ก็คือเป็นห้องด้านหน้าที่สามารถมองเห็นชายหาดจากเตียงนอนเราได้เลยนะครับ โดยห้องเนี่ยก็คือ Facility ครบทุกอย่างนะครับ แต่สิ่งที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือเป็นตัวมินิบาร์ครับ เขาให้ขนมมาแบบกับน้ำเนี่ยครับ คือแบบเยอะมากๆครับ คือเป็นสิ่งที่แบบปลื้มปลื้มปริ่มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกคืนนึงผมพาไปดูว่าเรานอนกันห้องไหนนะครับ ไปไหนครับ
ไปดำน้ำตกหมึก
เราใช้บริการของ
ปู่พาเที่ยว
ก็เขาก็จะมารับเราถึงที่พักเลย
ใช่ ตรงเวลาอยู่นะ เพราะเขานัดบ่ายโมงครึ่ง
ใช่
ก็บ่ายโมงครึ่งเป๊ะเลย
ก็เดี๋ยวเราก็จะไป ตกหมึกดำน้ำดูปะการัง
แล้วก็กินหมึกซาซิมิ
<laughs> ถ้าตกได้
<laughs> แล้วก็ปลา
<laughs>
แล้วก็หอยเม่น
ใช่ ค่าบริการเท่าไหร่เอ่ย สองพันสองร้อย
สองพันสองร้อยต่อสองคน
ใช่ สองคนแล้วนะ
เราซื้อแบบ private
ใช่ใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า ถึงที่พักไม่นานครับ เราก็ออกไปตกหมึกนะครับ โดยวันนี้เราใช้บริการของปู่พาเที่ยวนะครับ ก็จะมีพี่ๆเขานะครับ ขับรถมารับเราถึงที่พักเลย พอไปถึงท่าเรือนะครับ เราก็สามารถหาซื้อน้ำซื้ออะไรไปก่อนได้นะครับ เพราะพี่เขาจะมีแค่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็งให้เรานะครับ ออกเดินเรือได้ประมาณ สิบ นาทีนะครับ พี่เขาก็ถึงจุดหมายก็กระโดดนะครับ ลงไปหาหอยเม่นให้เรา แต่สังเกตอะไรในคลิปไหมครับ ฟ้าฝนเริ่มมาแล้วครับผม พี่ๆเขาเลยต้องพยายามเร่งหาหอยเม่นให้เรา เร่งตกปลาให้เรานะครับ เพราะกลัวเราจะไม่ได้กิน กลัวพายุจะมาก่อนนะครับ แต่ผลสุดท้ายครับ
ฝนก็ตกอยู่ดีครับ ก็เลยต้องพยายามแบบว่าขับเรือนะครับ มาจอดแบบริมหาดเพื่อให้แบบว่าคลื่นไม่แรงมากนะครับ แต่พี่เขาก็ยังไม่ละความพยายามครับ พยายามหาหมึกให้เรา เพราะพลอยละไมนี้บอกว่าอยากกินหมึกซาชิมิมาก ท้ายสุดเราก็ไม่ได้หมึกมาเพื่อทำซาชิมินะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรายังได้หอยเม่นนะครับ มีปลาย่างนะครับ แล้วก็เป็นปลาที่พี่เขาเอาแบบว่ามาเบิร์นตัวผิวหนังของปลานะครับ แบบว่าให้สุกนิดหน่อยเพื่อให้เกิดกลิ่นหอมนะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าได้กินบรรยากาศนะครับ กินอาหารทะเลสดๆจากบนเรือนะครับ ระหว่างนี้ก็พี่เขาบอกว่าเนี่ยน้ำทะเลจะอุ่นนะครับ ถ้าฝนตกเราก็เลยขออนุญาตแบบไปกระโดดน้ำหน่อย เพราะวันนี้เราน่าจะไม่ได้ดำน้ำดูปะการังแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอไปโดดน้ำ ซึ่งมันก็อุ่นจริงๆครับ เวลาฝนตกน้ำทะเลจะอุ่นนะครับ ตอนแรกก็ยังไม่กล้ากระโดดครับ พอกระโดดกันตุ้มตามตุ้มตาม เรือลำอื่นก็เริ่มโดดกันตามมาเรื่อยๆครับ เพราะตอนแรกผมก็ไม่กล้าโดด แต่แบบพอเออเห็นคนอื่นโดดแล้วก็โดด แล้วคนอื่นก็แบบตามกันมาหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ดำน้ำไม่ได้ตกหมึก แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
Hello ทุกคน
ไม่ทีก็มืดเลย
เมื่อกี้หลับในรถแบบง่วงมากเลยครับผม เรา
อันนี้เราขึ้นจากตกหมึกแล้ว
เรากลับก่อนเวลาเพราะมันดูทรงคือฝนไม่น่าจะหยุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่
ใช่เดี๋ยวนี้เราไปหาข้าวเย็นกินนะคะ
มอไซค์ ใช่
ใช่ แล้วนี้เราเช่ารถ เดี๋ยวเราไปหาข้าวเย็นกิน มีคนแนะนำเป็นครัวชลธิชาใน TikTok แนะนำมา เดี๋ยวไปดูกันว่ากับข้าวจะอร่อยแค่ไหน อันดับแรกหารถก่อน
ใช่ หารถมอไซค์
เบอร์อะไรอ่ะ
สี่หนึ่งเก้าเก้า เราเข้ามาถึงร้านแล้วครับ ชื่อร้านชลธิชา มีคนไม่สนใจเลย <laughs> ก็
หิว หิวมาก
เรา สั่งไปอยู่ประมาณสามเมนู
สามอย่าง
สามสี่ เมนู
อืม
มีปลาเก๋าซาชิมิ มีอะไรนะปูนิ่ม
ปูนิ่ม ผงกระเทียม
ผัดผงกะหรี่
เออ ของแก
แล้วก็มียำ
ยำ
ยำแมงกะพรุนนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองชิม เราจะมา
เลเวล
รีวิวให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วก็มาปิดสรุปราคาว่าราคาทั้งหมดเนี่ย
มัน
กี่บาทนะครับ ก็รออาหารสักครู่นะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ร้านตอนที่เราดูมาก็คือเขาจะปิดประมาณสามทุ่ม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็เรามาวันจันทร์คนไม่เยอะครับ แต่เมื่อกี้ผ่านมามีร้านหนึ่งชื่อแนนซี่หรือ
นุช
นุชนุชชี่ใช่ไหมนะร้านนั้นคนเยอะนะแต่
คนเต็มเลย
ไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราอาจจะไปลองเดี๋ยวดูอีกทีนึง
แต่เออแต่เขา recommend สองร้านนี้
ใช่ใช่ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะไปลองนะจ๊ะขออนุญาตก่อน บ๊ายบาย
เกลี้ยง
หมดเกลี้ยง <laughs> รอเช็คตังค์อยู่นะจ๊ะ
อิ่มมาก มาเช็คตังค์ขอเช็คเงิน
<laughs> ก็เรียบร้อยนะครับผม เรากินไปทั้งหมดสามอย่าง
เสียหายไปเท่าไหร่
สี่อย่าง กับข้าวสามอย่าง แล้วก็มีซาชิมิอีกอย่างหนึ่งนะครับ หมดไป หนึ่งพันสี่ร้อย
สามสิบ
สามสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาไม่ได้สูงนะครับ ส่วนสำหรับเรื่องของอาหารเป็นยังไงบ้าง สำหรับผมนะ ผมว่ามันสด มันสดเลยนะครับ อาหารสดเลย เพราะมันใกล้ทะเลเนาะ
เออ
แล้วก็ให้ แล้วให้
ให้ปริมาณเยอะอยู่
ปริมาณเยอะ
อืม
สมน้ำสมเนื้อกับตัวราคา
ใช่ใช่
นะครับ แต่มุมมองในเรื่องรสชาติผมยัง
รสชาติ
ผมยังมองว่ามันอ่อนนิดนึงนะครับ ยังแบบรสชาติยังไม่จัดเท่าไหร่ โดยปกติผมเป็นคนกินไม่ได้เผ็ดมาก ก็ยังรู้สึกว่ารสชาติยังไม่ได้จัด
อืม
โดยรวมก็ถือว่าโอเค รับได้นะครับ
พอรับได้
พอรับได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราว่าจะไปกินที่
นุชชี่
นุชชี่นะครับ เดี๋ยวลองไปกินที่นุชชี่
เพราะว่าเขา recommend สองที่
ก็วันนี้เราจบกันวันนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเริ่มวันที่สองของเกาะกูดมันกูดมาก นี่นะครับ
<laughs>
ว่าเราจะพาไปไหนกันนะครับ สำหรับวันนี้คืนนี้
บาย
ขอไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ
สวัสดีเช้าวันที่สองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ห้องอาหารของทางโรงแรม Hideout Kohkood นะครับ โดยเขาจะมีอาหารเช้านะครับ อยู่ในราคาห้องที่เราจ่ายไปนะครับ โดยอาหารเนี่ยก็จะเป็นลายบุฟเฟ่ต์นะครับ มีแบบให้เยอะเลือกมากมายเลยนะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็จะเป็นการเดินทางโดยรถมอเตอร์ไซค์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไปยังสถานที่ต่างๆที่เรา plan เอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดู route การเดินทางของเราของวันที่สองนะครับ ว่าเราจะไปเช็คอินกันที่ไหนบ้าง
เรามาถึงหาดตรงแถวรีสอร์ท ทิงเกอร์เบลนะครับจริงๆรีสอร์ทนี้ผมก็ดูไว้ตอนแรกนะมันเป็นมันเป็นรีสอร์ทที่มีห้องพักที่แบบติดหาดเลยสวยมากนี่มีคนเตรียมตัวแล้วหาดนี้สวยมากเลยนะเพราะมันแบบเป็นหาดที่แบบขาวนี่มีต้นไม้มะพร้าวมีต้นมะพร้าว สองต้นใช่ไม่ใช่ต้นไม้ เตรียมพร้อมที่จะถ่ายรูปแล้วนี่ให้ดูวิวนะจ๊ะ ต้องลงทางนี้ใช่ไหม
ก็ใช่ไงรอพี่ลง
อ๋อต้องรอลงตอนพี่ลงก่อนนะ
เออเดี๋ยวพี่ต้อง
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ โอ้ เขาเรียกว่าหาดคลองเจ้านะจ๊ะ อยู่ใกล้ๆโตลานี่รีสอร์ท เป็นหาดส่วนตัวพอสมควร
เออไม่มีคน
ใช่แต่เมื่อกี้รู้สึกว่าเรามาจาก ที่นู่นคนน้อยกว่า <laughs> เฮ้ยหาด
เออ ที่นู่นคนเยอะ
เออคนเยอะแต่หาดรู้สึกสวยกว่านะ ตรงนี้มันเป็นทะเลแหวกต้องเดินไปนู่น นู่นทะเลแหวก
นู่นมีคนอยู่นู้น
เออต้องเดินไปทะเลแหวกนู่น
ในวันที่สองนะครับก็จะเป็นการขี่มอไซค์นะครับไป ชายหาดต่างๆนะครับเพื่อไปเช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปอย่างบางหาดนะครับก็เป็นหาดเปิดเราสามารถที่จะเดินลงไปถ่ายรูปได้เลยแต่อย่างหาดเนี่ยครับหาดคลองเจ้าก็คือจะอยู่ใกล้กับโรงแรมโตลานี่ใช่ไหมครับก็จะมีความเป็นส่วนตัวหน่อยนั้นถ้าเราจะไปหาดไหนนะครับพยายามเช็คดีๆว่าหาดนั้นเขาสามารถเข้าได้ไหมอย่างที่นี่ครับ Secret Beach Resort นะครับก็คือหาดนั้นนะเขาก็จะไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาได้ดังนั้นทริปที่เราก็เลยต้องเปลี่ยนครับจากตอนแรกว่าจะไปถ่ายรูปที่ Secret Beach นะครับก็เลยเป็นทางผ่านเป็นน้ำตกคลองยายกีนะครับก็เป็นช่วงพฤษภาคมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับว่า น้ำตกคลองยายกีเนี่ยมันมีน้ำหรือเปล่ามันมีฝนตกนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวดูกันว่ามีน้ำตกไหม
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำตกกันนะครับสาม สอง หนึ่ง
ทะเดน
ทะเดน ไหนน้ำ <laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
ทนกับอากาศร้อนไม่ไหวครับเราก็ขอแวบกลับมาที่พักก่อนนะครับโดยที่พักวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับโดยวันนี้เราจะนอนอยู่ในห้องที่ชื่อว่า Sea View Pool Villa นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องในโซนใหม่ที่แบบว่ามีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ Sea View ก็จะขยับลงมาข้างหลังนิดนึงนะครับก็ยังสามารถมองเห็นวิวทะเลนะครับแต่ถ้าตัวด้านหน้าสุดจะเป็นตัว Beachfront Pool Villa นะครับนี่ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยโดยหลังจากนี้นะครับเราก็จะทำกิจกรรมอยู่ที่ที่พักนะครับโดยที่พักเขาก็จะมีพวกเรือคายักให้เราสามารถนำเอามาพายได้เลยนะครับตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเราก็มาพายเรือเล่นนะครับถ่ายรูปช่วงตะวันตกดินก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินช่วงเย็นที่ร้านนุชชี่ ตามสัญญาจ้า ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน
ระบังหน้า
<laughs> ตามสัญ
นุชชี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนุชชี่นะจ๊ะ ก็สั่งไปประมาณ สามสี่ อย่าง
อืม
ราคาก็อาจจะมีบวก
สูงนิดนึง
บวกมากกว่าร้าน ร้านชลธิชาที่เลยไปนิดนึง ก็คือจะแพงขึ้นมากว่านิดนึง
นิดนึงอืม
นะครับแต่เดี๋ยวต้องมาดูว่าคุณภาพของอาหารเหมาะสมกับราคาหรือเปล่านะครับ เพราะเราจะรีวิวตามจริง
<laughs>
รอก่อนนะจ๊ะเรียบร้อยนะครับ
อิ่ม
กับร้านนุชชี่ โดนไปไปเสร็จ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท
กินประมาณสี่อย่างปะสี่หรือห้าอย่าง
เออ ดึกมาก
ใช่
เกือบสี่ทุ่มนั่งกินตั้งแต่สองทุ่ม
สี่ทุ่มกว่า
สองชั่วโมง
ใช่
กว่าจะยัดจบ ก็
จบวัน
จบวันพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับ
เดินทางกลับ
ก็ขอลาทิ้งนะจ๊ะ
บายบายเจอกันพรุ่งนี้
เฮ้ยรสชาติเป็นไง
รสชาติโอเคนะแต่ยังไม่ได้แบบว่าเข้มข้นขนาดนั้นอ่ะเออ
รสชาติ ยังไม่ได้ว้าวมาก แต่ก็เข้มข้นกว่าร้านเมื่อวาน
แต่ก็เอออร่อยอยู่กินได้ถ้าสองร้านนี้ก็ถ้าร้านเมื่อวานกับร้านนี้ก็แนะนำร้านนี้ดีกว่า <laughs> กับเมื่อวานนะอืม
ใช่ ใช่ ถ้าเทียบสองกับร้านเมื่อวานอืมนุชชี่ร้านนี้ดีกว่า
ใช่
ไป ไปกันเถอะ
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
และแล้วก็เข้าสู่วันที่สามแบบงงๆนะครับ หลังจาก
<laughs>
กลับจากร้านนุชชี
เมื่อ่คืน
เมื่อคืนนะครับ วันนี้ก็สู่วันสุดท้าย เราก็ไม่มีแพลนอะไรแล้วครับ ทริปเราก็จบเรียบร้อยแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์นะครับ สิบเอ็ดโมง แล้วก็รอรถมารับขึ้นเรือ
เรือมารับเออเออ
ใช่ รถมารับขึ้นเรือ ซึ่งวันนี้เรากลับเป็นสปีดโบ๊ทของเกาะกูดเอ็กเพรส ไม่ได้กลับบุญบุญบุญสิริ หรือ อ่า บุญเรือของเรือเฟอร์รี่บุญสิรินะครับ ก็มานั่งคิดได้ว่า เอ้ย เราเอารถจอดที่บุญสิรินี่นะ
ฝากรถคนละที่
เออ ฝากรถคนละที่ แล้วเราจะกลับยังไง ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้ว เราก็จะกลับ แล้วก็ไปหาทุเรียน ซื้อทุเรียนจันทบุรี
ไม่ชอบ
<laughs> มีแต่คนฝากซื้อครับ
อืม
ก็เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ เตรียมตัวเช็คเอาท์ก่อน
บาย